สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเบสอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ค่ะเบสจะมารีวิวแท่นใส่ปากกาดินสอนะคะ พร้อมกับเดี๋ยวจะจัดตัวแท่นนี้เนี่ยไปพร้อมกับทุกๆคนด้วยนะคะ ก็คือเดี๋ยวจะเอาดินสอปากกาเนี่ยมาใส่เลยเนาะ อันนี้เนี่ยเบสได้มาจากร้าน ใน Facebook นะคะ ชื่อว่า Baviro Shop นะ ก็คือทุกคนเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้เลยนะคะ เบสทิ้งชื่อร้านเอาไว้ให้เนาะ อันนี้เนี่ยเขาก็ จะเป็นลาย Hello Kitty นะคะ นี่น่ารักมาก ก็คือเขาจะเป็นที่ใส่ปากกาดินสอเนาะ แล้วก็สามารถหมุนไปหมุนมาได้ด้วยเนาะ เบสก็เคยมีอันนึงแล้วนะคะ เป็นแบบลาย My Melody นะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นอีกอันนึงของเบสนะคะ เป็นอันเก่าของเบสเนาะ จะเป็นลาย My Melody นะคะ คือชอบอันนี้มากเลย ที่ชอบเพราะว่าอะไรรู้ป่ะทุกคน คือมันเนี่ยสามารถที่จะดึงเข้าดึงออกได้ตรงนี้เนี่ย นี่เห็นปะสามารถแยกเขาออกมาได้ด้วยนะคะ เล็กๆน้อยๆแบบเนี้ยทุกอันเลย แล้วก็ มันจุอ่ะทุกคนมันใส่ได้เยอะนะคะ แล้วก็เนี่ย สามารถหมุนไปหมุนมาได้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูลายตัว Hello Kitty กันนะว่าแต่ละลายเนี่ยเป็นอะไรเนาะอย่างอันนี้เนี่ยเป็น Hello Kitty แล้วก็มีคัพเค้กนะคะ อันนี้เขาจะเป็น เหมือนกับ Jelly Bear ปะไม่แน่ใจ อันนี้เป็นโดนัทกับ เอ่อสตรอเบอรี่นะคะ และสุดท้ายเป็นมาการองทุกคน น่ารักมากๆเลยนะคะ แล้วก็สีชมพูฟุ้งฟิ้งมากๆเลย โอเค ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาลองจัดกันดูเนาะว่าตัวนี้เนี่ยจะใส่อะไรได้บ้างนะคะ เบสขอเริ่มจากคอแรกกันละกัน คือเบสอยากจะจัดเป็นคอลเลกชันนะคะ เบสขอเลือกคอคุโรมิอ่ะหนึ่งฝั่งนะ ก็เป็นตรงนี้ละกันเนาะ เป็นแบบ อุปกรณ์คุโรมินะคะ เดี๋ยวตั้งใจว่าเดี๋ยวจะไปซื้อมาเพิ่มแล้วก็จะใส่ตรงนี้นะคะ เพิ่มอีกนะ แล้วก็ ลูนี้นะคะ อันที่สองเนี่ยเบสตั้งใจว่าเบสจะใส่พวกปากกา Sanrio ค่ะ อันที่มันแบบ อันที่มันไม่เข้าพวกอะค่ะ พวกปากกามีหัวต่างๆเนี่ยอะอย่างเช่นตัวเนี้ย ตัวอะไรนะ ฉันชื่อตัวอะไรนะ โคโคโรโคโรคูริรินตัวนี้เนี่ย มันก็ไม่มีคอลเลกชันของมันใช่ปะ คือเบสซื้อมาเบสก็เออไม่มีที่วางก็อ่ะเดี๋ยวเอามาใส่รวมกันในนี้ละกันนะคะ มีตัวนี้เป็นตัว มารอนครีมนะคะ มีโปแชโก้ มีเชอรี่ชุมค่ะทุกคน แล้วก็จะมีตัวนี้นะคะ เป็น เชอรี่ชุมเหมือนกัน แล้วก็อันนี้จะเป็นมารอนครีมนะคะ แล้วก็เคโล อันนี้จริงๆ มีเคโลอันนี้อีกอันหนึ่งอะที่เป็นล่มอะใส่ได้ไหมอะ มันจะพอปะ เอ้ย ใส่ได้อยู่นะทุกคน เขาก็จะอยู่แบบนี้เนาะเห็นป้าจุมาก ต่อไปช่องนี้นะคะ เบสตั้งใจจะใส่เป็นตัวดินสอค่ะ ดินสอไม้เออที่แบบเบสสะสมเอาไว้นะคะ คือตอนนี้ก็ชอบดินสอไม้มากๆเลย จริงๆมันยังพอมีที่ว่างนะ สามารถที่จะใส่แบบพวกนี้ได้อีกนะ แต่ว่าเดี๋ยวสองอันนี้เนี่ยเบสจะเอาไปแขวนไว้นะคะ เพราะมันมีที่แขวนเนาะ และอันนี้โอ้จริงๆอันเนี้ยหลุดมาอันนึง เป็นแบบ เป็นเหมือนที่มันเป็นหลายๆแบบอะมีทั้งดินสอกดอะค่ะ มีทั้งเนี่ยปากกาดำแดงอะไรเงี้ย ลาย อันนี้ลายอะไรวะ Sanrio Character นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวมัน มันจะใส่ตรงไหนได้ทุกคน มันดูแบบตันไปหมดแล้วอะใส่รวมกับดินสอไม้หรอ ไม่เอาไม่เข้าคอ ถ้าไม่เข้าคอเดี๋ยวเบสจะใส่เขาไว้ที่อันเดิมนะคะ แล้วก็ทุกคนอันนี้อันสุดท้ายว่าจะใส่ด็อกเตอร์กิฟลงไปนะคะ ไม่รู้ว่าจะใส่ได้หมดหรือเปล่าเนาะ เพราะว่าด็อกเตอร์กิฟมันหนา โอ้ยใส่ได้ทุกคนดูสิ นี่ก็คือใส่ได้เยอะมากๆเลยนะคะ จุมากเลย แถมยังเหลือช่องว่างอยู่อ่ะทุกคนดูสิ ก็เวลาหยิบจับอะไรเนี่ยก็จะสะดวกนะคะ เลือกเป็นคอลเลกชันได้เลย ส่วนอันเก่าของเบสเนี่ยเบสก็จะใส่เป็นแบบพวกปากกาเนี่ย เห็นป่ะลีลาคูมาเขาก็จะอยู่ในโซนลีลาคูมาทำไมอันนี้ไม่เข้าทำไมไม่เข้าโซนไปอะเอองงตัวเองเหมือนกันนี่ เขาจะอยู่โซนเดียวกันนะคะ หรือปากกาหัวโตอะไรพวกนี้เบสก็จะพยายามจัดเขาไว้โซนเดียวกัน เวลาหยิบใช้อะไรเนี่ยจะได้สะดวกนะคะ เป็นแบบนี้ทุกคนดีงามมาก อันนี้ขอให้ทุกคนไปจัดกันนะคะ ก็เข้าไปดูได้นะคะที่ Facebook Barbie Roll Shop นะ แล้วก็หรือว่าเอ่อสามารถที่จะแคปรูปของเบสที่เบสรีวิวเนี่ย ไปให้เขาดูแล้วก็สั่งกับเขาได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้เบสจะต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย